พี่น้อง ชีวิตประจำวันผู้ใดเป็นคือกันเนี่ยครับข่อย <laughs> ตื่นขึ้นเช้ามา หน้าบ่ล้างดอกน้ำบ่อาบน้ำบ่ล้างดอก ต้องซาวใส่โทรศัพท์ซะก่อนเด้ ผู้ใดเป็นเนี่ย ต้องคันบ่ได้ ซาวใส่โทรศัพท์นี่มันเป็นจั่งใดบุมันเป็นหนหวยมันเป็นหงุดหงิดนะ <laughs> เป็นหนหวยเป็นหงุดหงิด มันเป็นบ่ส่วงว่านะถ้าบ่ได้จับโทรศัพท์นะ มันเป็นกิจวัตรประจำวันไปคือขาดบ่ได้อะนะ หลายๆคนคือสิเป็นคือกันอยู่เนาะ ก่อนสิได้ออก จากห้องก่อนสิได้ลุกจากที่นอนเนี่ยบ่ยโพดหลาย <laughs> ต้องกด อิหยังก็เพิ่นเอิ้นกดหัวใจกด คอมเมนต์ ให้บ่ว่าจะเป็นใน YouTube บ่ว่าจะเป็นใน Facebook บ่ว่าจะเป็นใน TikTok กว่าจะครบ3แอปนี่พี่น้อง <laughs> กว่าจะได้ลุกออกจากห้อง <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็น หลายๆคนนี่น่าจะเป็นคือกันอยู่เดะแต่ว่าชีวิตข่อยประจำวันเป็นแนวนั้นพี่น้องกว่าจะได้ลุกออกจากห้อง ต้อง กดคอมเมนต์กดถูกใจให้หมู่ให้พวกกันใน Facebook อะนะให้เพื่อนๆก่อน <laughs> ใน Facebook ใน TikTok ใน YouTube เพราะว่ามีหลายช่องเด้ คันแม่นว่า ไปเฮ็ดเวียกก็ได้หลายเติบแล้วเนาะซั่วสิกดครบทุก3แอป <laughs> ชีวิตประจำวันข่อยเป็นแนวนั้นพี่น้อง เป็นจั่งซั้นอีหลี หลายๆคนก็สิ น่าจะเป็นคือกัน <laughs> กว่าสิได้ล้างหน้ากว่าสิได้ไปอาบน้ำกว่าสิได้กินข้าว มื้อนี้มาเว้าพื้นเจ้าของให้หมู่ฟังนี่ <laughs> มาเว้าพื้นเจ้าของให้หมู่ฟัง เพราะว่า จั่งใดมันเป็นชีวิตประจำวันเป็นจั่งซั้นอีหลีนะพี่น้อง ชีวิตประจำวันเป็นจั่งซั้นจริงๆ เพราะว่า เดี๋ยวนี้สมัยซุมื้อนี้มันเป็นยุคโลกโซเชียลเนาะ ยุคโยกอิหยังก็โลกโซเชียลระบาด <laughs> บ่ว่าจะเป็น วัยใดเด้พี่น้องวัย ตั้งแต่เด็กน้อยพู้นล่ะขึ้นไป ตั้งแต่ 2-3 ขวบขึ้นไปนะรู้จักเล่นโทรศัพท์รู้จักเล่น โซเชียล คันบ่ให้เล่นก็แอ่วแล้วบาดนี้ไห้เด็กน้อยก็ได้ <laughs> ผู้ใหญ่คือกันเด้พวกวัยรุ่นคือกันวัยรุ่นคือกันวัยรุ่นนี่แฮงคักเด้อบัดนี้ <laughs> มันเป็นยุคโซเชียลเนาะบ่ว่าจะเป็นวัยใด คือเขาเจ้าก็ ติดตามแบบว่า หลายๆมันเป็นโลกที่ อิหยังก็เพิ่นว่าต่อไปนี่อาจจะ มีฮอดเอิ้นกันกินข้าวย่างกันเข้าไปในกินข้าวในโทรศัพท์พู้น <laughs> โลกสมัยใหม่ของ หมู่เราเนาะ <laughs> เพิ่นข้อยสวยเสร็จเพจงานแล้วพี่น้องข้อยก็ยังบ่ได้ลุกออกจากหม้องอยู่ <laughs> มาเว้าพื้นเจ้าของให้หมู่ฟังในมื้อนี้ <laughs> แต่ว่าก็คิดว่าบ่เป็นแต่ข้อยดอกเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นโลกที่ เปลี่ยนไปนะซุมื้อนี้ เพราะว่าเราอยู่ในโลกที่ คือกันกับเป็นแบบว่าจินตนาการสร้างขึ้นมาเนาะ เป็นโลกที่จินตนาการสร้างขึ้นมาแต่ว่ามันบ่แม่นพี่น้องเป็นโลกแห่งความจริงเด้ ซุมื้อนี้ ไปไสนี่ขาดบ่ได้โทรศัพท์ ไปซื้อขนาดไปขับแท็กซี่นี่พี่น้อง เขาเจ้าก็เลือกเด้บางคนเขาเจ้าก็ถามเด้พี่ สแกนได้ไหมโอนได้ไหมพุ่นเด้ต้องเขาเจ้าถามก่อนเด้ คันว่าโอนบ่ได้ลงจากรถเฉย <laughs> เป็นจั่งซั้นอีหลีพี่น้องเพราะว่ายุคโลกโซเชียลนี่มันโอ้แฮง ทันสมัยแฮง หลายๆอย่าง อันใดก็ต้องใช้ แบบว่าทันสมัยเบิดนะบ่มีเงินสดดอกซุมื้อนี้ส่วนหลายเนาะส่วนน้อยนะที่ใช้เงินสด บางคน เขาเจ้าก็แบบว่าบ่พกเงินพกเงินนี่พกเงินสดเนี่ยนะมีแต่พกโทรศัพท์มีแต่โอนมีแต่สแกนอย่างเดียวนะ มันเป็นโลกที่ทันสมัยมากตั้งแต่ ไอ้ โควิดระบาดมานี่ บ่มีผู้ใดอยากจับเงินสดนะ มีแต่จับโทรศัพท์ ชี้ใส่เอาโลด <laughs> สแกนใส่เอาโลดมันจั่งง่ายน่ะนะ <laughs> บ่คือแต่กี้เด้เนาะแต่กี้นี่ ตั้งแต่โควิดบ่ทันระบาดเนาะโควิดบ่ทันระบาด มันก็ ใช้เงินสดนี่นะพอโควิดระบาดนี่โอ้ยคน แบบว่า หันมาใช้ แบบ มีแต่โอนสแกนนะซื้อหยังก็ได้ซื้อสินค้าก็มีแต่โอนมีแต่สแกนเอานะ ก็สิมีเหลือแหน่แต่ในห้างล่ะพี่น้องเพิ่นยังใช้เงินสดอยู่แต่ว่านอกๆก็มีแต่ถามแต่ว่าสแกนเด้ ถามสแกนเอาข้อยไปขับแท็กซี่ข้อยโอ้เจอว่าแม่นเกือบทุกคนเนาะพี่น้องเกือบทุกรายนะที่เพิ่นถาม พี่สแกนได้ไหมโลด <laughs> ของข่อยบ่ยากดอก ข่อยได้ทุกรูปแบบเลย ค่าแท็กซี่ค่านี่ สแกนก็ได้ เงินสดก็ได้ ข่อยเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยนะ เพราะว่ามักเล่นโทรศัพท์อยู่แล้ว <laughs> ชอบอยู่แล้วนะ เรื่องพวกโซเชียลนี่ มักหลาย ขนาดเฒ่าแล้วเด้พี่น้องนี่ เฒ่าแล้วก็ยังมักอยู่ <laughs> เฮาต้องเตรียมพร้อมเนาะ โลกสมัยซุมื้อนี้ต้องเตรียมพร้อม ต้องเตรียมพร้อมไว้ทุกอย่าง แต่ว่าชีวิตอย่างอื่นขาดเขินขนาดเลยพี่น้อง <laughs> เตรียมพร้อมบ่ได้ มันมาแบบกะทันหันเลย บ่รู้ว่าสิเตรียมพร้อมแนวใด <laughs> จั่งห้องนี่ก็จักสิได้ย้ายออกมื้อใด <laughs> ก็อยู่ไป ก็รอย้ายออกนะ เก็บของไว้เบิดแล้ว รอย้ายออก <laughs> มันเตรียมพร้อมบ่ทันพี่น้องเอ้ย มันมากะทันหันน่ะ เว้าพื้นให้หมู่ฟังดนแล้วเด้นี่ เว้าพื้นเจ้าของนะ <laughs> เว้าพื้นโลกโซเชียล เจ้าของนี่ติดโซเชียลแฮงพี่น้อง ติดโทรศัพท์แฮง มันบ่แม่นมันติดดอก มันเป็นจั่งใดล่ะ มันเป็นโลกยุคใหม่เนาะ มันเป็นโลกยุคใหม่ คือเฮาอยู่ ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่เห็นตัวตนกันเนาะพี่น้อง เพื่อนๆ ทุกท่านในเฟซบุ๊ก หรือว่าในติ๊กต็อก หรือว่าในยูทูบ ในยูทูบคือกันพี่น้อง ถ้ามันเป็นแบบว่ามันสื่อสารกันถึงนะ อยู่ไสอยู่ไสก็เห็นกันเบิดนะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องโพสต์ ต้องกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้เพื่อนๆ <laughs> มันเป็นการแชร์กันในโลกโซเชียลพี่น้อง ในโลกออนไลน์ <laughs> โอ้ย เว้าพื้นเจ้าของให้หมู่ฟัง เป็นตาหน่ายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผู้ใดเป็นคือข่อยเนี่ย <laughs> กะเรื่องนี้เฮาบ่ได้เว้าเรื่องอย่างอื่นพี่น้อง เว้าพื้นเจ้าของให้หมู่ฟังซื่อๆ กะขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิอยู่ มันยังหาคอนเทนต์บ่ได้พี่น้อง ก็เลยเว้าพื้นเจ้าของให้หมู่ฟังไปซะก่อน ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นทางยูทูบ ทางเฟซบุ๊ก ทางติ๊กต็อก อินสตาแกรม พี่น้อง ขอบคุณจากใจ แท็กซี่สุวรรณภูมิ หนุ่มอุบลคนผู้ฮ้ายพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เว้าพื้นเจ้าของให้หมู่ฟังโดนแล้วก็ประมาณนี้ล่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย